Said you were Romeo, you were throwing pebbles, and my daddy said stay away from Juliet. And I was crying on the staircase, begging you please don't go.
Nungguin ya.
And I said, Romeo, take me somewhere we can be alone. I'll be waiting. All there's left to do is find you be the prince and I'll be the princess. It's a love story, baby, just.
สวัสดีครับ เดี๋ยวไปทำภาพ music แบบเมื่อตะกี้กันนะครับ <coughs> ก็เข้าไปที่ KINEMASTER เลยครับ ไปเลือกโครงการว่าง เลือก 1.1 นะครับ แล้วไปที่ตัวเฟืองนะครับ ต้องหากระดาษและปากกามาจดนะครับ แล้วก็มาที่การแก้ไขนะครับ เลื่อนมาที่1นะครับ ติ๊กถูกไป แล้วไปเลือกภาพลงมาลงนะครับ 12 ใบนะครับ ก็เดี๋ยวไล่ภาพไปเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2แล้วก็ไปที่ตัวเฟืองต่อครับ ยังไม่ต้องติ๊กถูกนะครับ ไปที่ตัวเฟืองได้เลย การแก้ไขครับ ไปเลือก 0.5 นะครับ ติ๊กถูกไปเลือกอีก 4 ใบนะครับ ก็ 1 2 3 4 แล้วก็ไปที่ตัวเฟืองครับ การแก้ไขเลื่อนมาที่ 0.2 นะครับ ติ๊กถูกไป 3 ใบครับ เลือกมาเลย 3 แล้วไปที่ตัวเฟืองเหมือนเดิมครับ การแก้ไขครับ 0.5 นะครับ 1 ใบ แล้วก็ไปที่ตัวเฟืองครับ การแก้ไขครับ ไปเลือก 1 ครับ เลื่อนมาที่ 1 ติ๊กถูกไปครับ เลือกมา 1 ใบ แล้วก็ไปที่ตัวเฟืองครับ ไปเลือกไปดูการแก้ไขครับแล้วก็ไปเลือกที่ 0.2 ครับ ติ๊กถูกเลยครับ2ใบครับ แล้วก็ไปที่ตัวเฟืองเหมือนเดิมครับ ไปเลื่อนการแก้ไขนะครับเลือก 0.5 ครับ อีก2ใบครับ แล้วก็ไปที่ การแก้ไขครับไปเลือก1ครับ ติ๊กถูกไป ใบสุดท้าย เลือกไป ติ๊กถูกไปเลย เราก็จะได้ ภาพชุดแรกมาแล้ว นี้เราก็ทำการซูมก่อนนะซูมดูก่อน ไปเอาเพลงมาลงนะครับ เสร็จแล้วเราไปลงคลิป กราฟิกกันนะครับเริ่มจาก ภาพที่2นะครับ ภาพวาดหมึกจีนนะครับ ถ้าใครยังไม่มีก็ไปโหลดที่ซุ้มร้านค้านะครับ ภาพวาดหมึกจีน เลือก เบอร์3นะครับ ใส่ไปเลยเบอร์3ก็ทำแบบนี้ทุกภาพไปนะครับ ภาพสุดท้ายนะครับ ก็เรายืดดูก่อนนะครับเพราะเราต้องไปตี เส้นม่วงก่อนนะครับ ฟังจังหวะช่วงสุดท้ายนะ ก้านะครับตรงก้าก้านะครับ จุดเลย จิ้มไปก่อน ก็ จิ้มที่เส้นสีแดงครับให้ขึ้น mark จุดสีม่วงเอาไว้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวพอเรา mark จุดเส้นสีม่วงช่วงท้ายเพลงเนี่ยครับ เดี๋ยวเรา เลือกลงเป็น ตามเพลงเลยนะ กี่อันนับไปเลยครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14 รูปนะครับ
เดี๋ยวผมตัดตามเพลงเลยครับตัดตามตัว mark สีม่วงนะครับ ไปที่เฟืองต่อครับ การแก้ไขครับไปที่1ครับ เดี๋ยวขยับเอาครับ14 ใบ
เมื่อกี้เท่าไหร่ลืม12 ใบ 1 ไปที่มีเดีย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ไม่เอา 11 อันนี้ 12 อันนี้
โอเค เหลืออีก2ใบ ก็ลงไปเลยครับ โอเค ก็ใบสุดท้ายก็ยืดเลยครับ แล้วก็ไล่ลงกราฟิกเหมือนเดิมครับ เลือกกราฟิก ชอบแบบไหนสไตล์ไหนก็ลงมาเลยครับ ในที่นี้ผมเลือกหมึกจีนนะ เบอร์3เสร็จแล้วเจอกันนะเราก็ลงกราฟิกครบแล้ว12 14 ใบเมื่อกี้ เดี๋ยวเราไปลงกันต่อครับมากันเรื่อยๆครับ ใช้ความขยันลงนะครับ ไปเอาพื้นหลังมาลงต่อ พื้นหลังเลือกสีขาวกันเลยครับ ก็เลือกเต็มจอครับ รูดสีขาวมา เหลือแค่นี้พอ ลงตามจุดสีม่วงนะครับ ก็ copy มาเลยครับ ไปที่3จุดนะครับคัดลอกพื้นหลังครับเอามาลง ใช้เส้นแดงเป็นตัวคั่นนะครับตัวกำหนดการเลื่อนพื้นหลังนะครับ แล้วก็ดูว่าให้ตรงกับ ตัว mark ที่เราสีม่วง mark เอาไว้นะครับ ไปเปลี่ยนสีครับ นี่เราก็เล่นสีสันไปเลย Copy ไปครับตามจุดเรื่อยๆครับ นะครับ ไปวางตาม จุดสีม่วงครับที่เรา mark เอาไว้ โดยใช้เส้นแดงๆเป็นหลักนะครับ การวางพื้นหลัง ก็ลากมาเลยครับนะครับ เปลี่ยนสีนะครับ ถ้าสีมันเหมือนกันกับอันแรก สีน้ำเงิน ก็ทำไปเรื่อยๆครับ ทำแบบนี้ ทีนี้ ใบสุดท้ายครับ ช่วงจังหวะมันตึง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 ครับ เราก็ไปลงเอฟเฟกต์ครับ ใช้ โฟกัสนะครับ ก็ใครมีลูกเล่นอะไรก็ สานต่อไปเลยครับ เสร็จแล้วด้านหน้านะครับ ด้านช่วงหน้าหน้านะครับ ภาพแรกก็ ไปลง คลิปกราฟิกต่อครับ ภาพเดียวนะครับ ภาพหน้า โอเค ยังไม่จบครับ ไปใส่ เอฟเฟกต์เพิ่มเติมครับ
นี่เลย
ใส่วิ่งวิ่งไปหน่อยครับ
ไปเลือกการผสม หน้าจอครับถูกไป ไปเลือกเป็นจอครับ
ยังไม่จบครับ ใส่กรอบต่อ
เป็นจอครับ ลากเลยครับ ลากไปสุด
สุดแค่ตรงติ๊ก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 ช่วงท้ายนะครับ ก็ตัดตัววิ่งวิ่งออกไปด้วย
เดี๋ยวเรา
เราก็ไปทำต่อ ลงใส่เอฟเฟกต์มีอะไรก็ใส่เข้าไปครับ
กล้องตัวนี้มันเต็มจอ โอเคเดี๋ยวเราไปที่การผสม ใส่การผสมนะครับหน้าจอ
เราไปทำช่วงท้ายหน่อยครับ
ช่วงท้าย
เป็นลงระเบิดออกมานะ
ลงระเบิดออกมา ระเบิดมา
ไปเลือก การผสมครับ หน้าจอ ถ้ามันเล็กๆเงี้ยขยายใช้2นิ้วขยายครับ
จิ้มไปที่ ก็แค่ลูดไปเลยครับลูดระเบิดไปเลยครับ
ดูช่วงระเบิดเยอะๆครับ
ก็ลองเอาไปลงกันนะครับ ใส่ชื่อไปครับ ใกล้แล้วครับใกล้จะสำเร็จแล้ว
ไปเลือกฟอนต์สวยๆครับ
ก็ลงมา ก็เป็นอันว่า สำเร็จนะครับ
You were Romeo, you were throwing pebbles, and my daddy said, stay away from Juliet. And I was crying on the staircase, begging please don't go.
Nungguin ya.
And I said, take me somewhere we can be alone. I'll be waiting. All there's left to do is find the prince, and I'll be the princess. It's a love story, baby, just
ก็ขอบคุณมากนะครับที่ <laughs> รับชม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ